สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สารคดีถ่างโลกกว้างกับฉัน Kethy and George และในตอนนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับข้าว ข้าวนั้นถือเป็นอาหารของคนเอเชียที่มีมาอย่างเนิ่นนาน และถ้าให้ฉัน sit speak หรือนั่งเว้า3 วันก็ไม่จบ เอาเป็นว่าหลักๆที่เรากินนั้นจะมีข้าวเจ้าและข้าวเหนียวค่ะ ข้าวนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกาย และที่สำคัญสามารถลักไปขายได้ด้วย
ไปบอกแม่เขาเด้อ
ส้มลักเขาไปขายตัวนี้สิบอกแม่เท่าเอ้ย ปัจจุบันในไทยมีการปลูกข้าวหลากหลายสายพันธุ์ แต่ที่เป็นที่นิยมและรู้จักกันมากก็คือข้าวหอมมะลิค่ะ ซึ่งให้ความรู้สึกหอมนุ่มแบบไม่เหมือนใคร ปัจจุบันมีการปลูกข้าวหอมมะลิเป็นจำนวนมาก ทั้งข้าวหอมมะลิอินทรีย์ส่วนโน้นข้าวหอมมะลินกขุมและนั่นข้าวหอมมะลิแองกรีเบิร์ดส่วนตรงโน้นข้าวหอมมะลินกกระจอกเทศ
มันแม่นอยู่ติอันหลังๆนี่ข่อยคือบ่เคยได้ยินจักเทื่อข่อยเคยได้ยินตั้งแต่ข้าวหอมมะลิอินทรีย์นี่ล่ะ
มันน่าจะมีหลายสปีชีส์ค่ะ ข้าวอินทรีย์เป็นข้าวที่มีการจัดการการผลิตข้าวที่เกื้อกูลต่อระบบนิเวศรวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพ เน้นใช้วัสดุธรรมชาติ ไม่ใช้วัตถุดิบสังเคราะห์ ปัจจุบันไทยนั้นมีการผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์เป็นจำนวนมาก ซึ่งถือว่าเป็นข้าวที่ให้คุณค่าทางร่างกาย และดีต่อสุขภาพปลอดภัยไร้สารเคมี ให้โภชนาการสูง และที่สำคัญมีวิตามิน A ในการบำรุงร่างกายด้วยค่ะ และที่สำคัญให้วิตามิน A ในการบำรุงสายตาด้วย ตัวอย่างเช่นคุณไพบูลย์
ผมสามารถมองเห็นดอยอินทนนท์ถึงขอนแก่นตาผมดีมากเดี๋ยวนี้
โอ้สุดยอดเลยค่ะคุณไพบูลย์โพดโพบอกว่าบักแตง <laughs> คือบำรุงสายตาดีคักแน่ นอกจากนี้ข้าวอินทรีย์ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดโอกาสการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์มีไฟเบอร์และช่วยให้ขับถ่ายสะดวกป้องกันมะเร็งลำไส้อีกด้วยในยุโรปและอเมริกาเหนือเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่ให้ความสำคัญในการรักสุขภาพตลาดข้าวอินทรีย์จึงเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วและที่สำคัญถือเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูง
Yeah. I'm in Thailand now. I am buying jasmine, right? Yeah.
เขาให้ความสำคัญกับคุณภาพมาตรฐานของสินค้าและคุณภาพทางโภชนาการ ไทยจึงเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวอินทรีย์ไปแล้วกว่า 10,921 ตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า 528 ล้านบาทเด้อ
Yeah, okay.
เค
Deal.
เดียว
Okay, bro. Goodbye, bro.
คุณไพบูลย์ปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์มากี่ปีแล้วคะ
5-6 ปีแล้วครับ
โอ้
ตอนแรกไม่รู้จะปลูกยังไง ปลูกแล้วจะมีตลาดรองรับไหม ยากอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็ได้กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เขาเข้ามาช่วยสนับสนุนให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวอินทรีย์ และให้ความรู้ในการพัฒนาสินค้าข้าวให้มีคุณภาพตรงตามความต้องการผู้บริโภคในตลาด ผมเลยไม่ต้องเสียเวลา ข้าวผมนี่จึงแข่งขันในตลาดโลกได้ด้วยครับ รายได้ตอนนี้สบายเลย
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
โอ้ยฮู้แบบนี้ปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์คือพ่อใหญ่ไพบูลย์ตะโดนแล้วตั้งแต่กี้ข้าวข่อยได้ไปตลาดแลงตอนนี้ได้ไปตลาดโลกนำพ่อใหญ่ไพบูลย์แล้ว
เลิศมากเลยค่ะ และถ้าคนอื่นอยากไปแบบคุณด้วยได้ไหมคะเนี่ย
ได้เหมือนกันเลยเดี๋ยวกรมการค้าต่างประเทศจัดให้
สุดยอดมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับสารคดีถ่างโลกกว้างกับฉัน Kethy and George ค่ะ ตอนนี้ขอตัวไปกินข้าวหอมมะลินกกระจอกเทศ เอ้ยข้าวหอมมะลิอินทรีย์เดี๋ยวกลับมาค่ะ